ผัดไทยร้านเราเนี่ยเป็นผัดไทยบุฟเฟ่ต์ค่ะ
โห ของชอบเลยครับ
พวกคุณรู้ไหมคะ ในกระเป๋าของฉันเนี่ยมีบัตรสำคัญอยู่ด้วยค่ะ
จะแถอะไรเนี่ยให้มันเนียนๆหน่อยนะคะ
ผัดไทยซอสกะปิ อยากกินมาตั้งนานละ ตักไปเยอะๆเลยดีกว่า จะได้กินหลายๆมือ โอ้ย โอ้ยร้อนๆ ปูไปเยอะเลยดีกว่า โอ้ย เป็นก้อนเลยเว้ย เห็นหรือเปล่าวะ คงไม่เห็นแหละ
คุณลูกค้าคะ คุณคะ คุณคะ
โอ๊ย ครับ ว่าไงครับ
คุณลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คือฉันเห็นคุณลูกค้าทำท่าทางแปลกๆอะค่ะ
อ๋อ เปล่าครับ ไม่เป็นไรครับ คือผมกำลังคิดอยู่อะครับว่าผมจะตักไปทีเดียวเยอะๆเลย หรือว่าค่อยๆตักไปดีครับ พอดีว่าผมขี้เกียจเดินอะ
อ๋อ ค่อยๆตักก็ได้ค่ะ คืออย่างนี้นะคะ ผัดไทยร้านเราเนี่ยเป็นผัดไทยบุฟเฟ่ต์ค่ะ ทานได้ไม่อั้นแล้วก็ไม่จำกัดเวลาด้วย คุณลูกค้าไม่ต้องกดดันตัวเองหรอกค่ะ
อ๋อครับ ถ้างั้นผมตักแบบที่คุณแนะนำดีกว่าครับ
ค่ะ ตามสบายนะคะ อ๋อ เดี๋ยวจะมีผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดมาเสิร์ฟค่ะ
โห ของชอบเลยครับ รีบเอามาเลยนะครับพี่
ค่ะ ทานให้เลยนะคะ
ครับ โอ้ยเกือบโดนจับได้แล้วไหมล่ะ
เฮ้ย หายไปไหนแล้วเนี่ย ฉันจำได้นี่ว่าฉันวางไว้ตรงนี้ โอ๊ยเอาไงเดี๋ยวทีเนี้ย
คุณลูกค้าคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ให้ฉันช่วยไหม
คือว่ากระเป๋าเงินของฉันหายอะค่ะ รบกวนคุณเนี่ยหาให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะ ว่าแต่คุณลูกค้าถือกระเป๋าล่าสุดตอนไหนคะ ฉันจะได้ช่วยหาได้ไวขึ้นนะคะ
เมื่อกี้ตอนที่ฉันเดินเข้ามาในร้าน ฉันก็วางไว้บนโต๊ะ และรีบไปตักผัดไทยเลยอะค่ะ
เอ่อ แต่บริเวณใต้โต๊ะก็ไม่เห็นมีนะคะ หรือว่ากระเป๋าจะตกแล้วก็กระเด็นไปที่อื่นคะ
มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ คุณคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนเก็บได้ แล้วเอาไปล่ะคะ ฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะเอาไงคะคุณ
อุ้ย เออรอสักครู่นะคะ เอม ทำไงดีอะ
มาค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยกระเป๋าตังค์ของคุณสีอะไรเหรอคะ
อ๋อ กระเป๋าตังค์ของฉันสีแดงค่ะ ในกระเป๋าเนี่ยมีรูปของฉันติดอยู่ด้วยนะคะ
กระเป๋าเงินหาย ถ้ามันไม่เจอมันต้องมาค้นที่ตัวฉันแน่ๆรีบเอาไปก่อนดีกว่า
ขอโทษนะคะฉันขอค้นตัวทุกคนที่อยู่ในร้านหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะครับ อุ้ย
ที่ฉันค้นตัวเนี่ยฉันไม่ได้หมายความว่าพวกคุณเนี่ยเป็นหัวขโมยนะคะแต่ฉันขอค้นตัวเพื่อความชัวร์ก็แค่นั้นเองค่ะ
ฮะค้นตัว ถ้ามันมาค้นที่ตัวเรามันก็ต้องเจอผัดไทยที่เราขโมยไปนะสิ ไม่ได้ก่อนละ นี่วะ
ฉันเข้าใจนะคะกับสิ่งที่คุณสื่อฉันให้ความร่วมมือแน่นอนค่ะ
ฉันเองก็ให้ความร่วมมือค่ะเพราะฉันมั่นใจว่าฉันเนี่ยไม่ได้ขโมยของคุณไปแน่นอน
ขอบคุณมากเลยนะคะงานรบกวนคุณเนี่ยค้นตัวผู้หญิงคนนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ว่าคุณค้นตัวฉันก่อนเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ไม่มีอะค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
คุณคะไม่เจอนะคะ
โอเคค่ะ โอ้ยเอาไงดีล่ะทีนี้ถ้ากระเป๋าตังค์ของฉันหายเนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะพวกคุณรู้ไหมคะในกระเป๋าของฉันเนี่ยมีบัตรสำคัญอยู่ด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันออกไปหาข้างนอกให้นะคะเผื่อจะเจอกระเป๋าตังค์ของคุณ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอ้มันหายไปไหนได้อะ
เราก็ค้นตัวมาครบทุกคนแล้วนะคะ ยกเว้น
จริงด้วยค่ะฉันลืมนึกไปเลยว่ามีลูกค้าผู้ชายคนนี้อยู่เดี๋ยวฉันไปถามลูกค้าให้นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอโทษนะคะคุณลูกค้าพอดีว่ากระเป๋าตังค์ของคุณผู้หญิงคนนั้นหายทางร้านเนี่ยขอค้นตัวเลยค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเนี่ยสะดวกไหมคะ
ไม่ครับผมไม่สะดวกเนี่ยคุณกำลังจะหาว่าผมขโมยกระเป๋าเงินของผู้หญิงคนนั้นไปเหรอครับ
คุณลูกค้าจะคิดแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณลูกค้าบริสุทธิ์ใจก็ให้เราค้นตัวสิคะ มาค่ะขอค้นตัวหน่อยนะคะ
ไม่ครับผมขอปฏิเสธ นี่คุณผมสาบานเลยครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เอากระเป๋าเงินเขาไปจริงๆนะครับ
แค่คำพูดมันเชื่อไม่ได้หรอกนะคะ
นี่คุณผมก็บอกไปแล้วไงครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ขโมยกระเป๋าเงินของคุณไปคุณอย่ามากล่าวหาผมนะครับ
งั้นก็ให้ความร่วมมือด้วยค่ะถอดเสื้อคลุมออกเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าคุณเนี่ยไม่ได้ขโมยไปจริงๆ
ทำไมผมต้องทำตามที่คุณบอกด้วยอ่ะจู่ๆมาบอกให้ผมถอดเสื้อผ้าเนี่ยนะเสียมารยาท
ฉันก็ไม่อยากเสียมารยาทหรอกค่ะแต่กระเป๋าเงินของฉันหายและฉันต้องการกระเป๋าเงินของฉันคืนที่คุณทำแบบนี้เนี่ยมีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่าคะถึงไม่ยอมให้พวกเราสองคนค้นตัว
จริงด้วยค่ะ จะว่าไปท่าทางของคุณเนี่ยแปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้ล่ะ
<laughs> แปลกตรงไหนครับ ผมก็เป็นปกติของผมนี่ไง นี่พวกคุณสองคนอย่ามาพูดจาไม่ค่อยนะครับ คุณกล่าวหาผมแบบนี้ ผมเอาเรื่องทุกคุณให้ถึงที่สุดแน่
ฉันมากกว่ามั้งที่ต้องเอาเรื่องคุณ โทษฐานขโมยของคนอื่นโดยเจตนา
ขโมยอะไรครับคุณ ผมก็บอกแล้วไงว่าผมเนี่ยไม่ได้ขโมยกระเป๋าเงินคุณไปไงครับ
ฉันไม่ได้หมายถึงกระเป๋าเงินค่ะ แต่ฉันหมายถึงผัดไทยต่างหาก แต่ฉันหมายถึงผัดไทยต่างหาก แต่ฉันหมายถึงผัดไทยต่างหาก
ฮะ ผัดไทย คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ
ก็ผู้ชายคนนี้เขาขโมยผัดไทยร้านคุณไปค่ะ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อถอดเสื้อเขาออกก็ได้นะคะ
ไม่จริงนะครับ ผู้หญิงคนนี้เขาโกหกนะครับว่าผมขโมยผัดไทยคุณไป ตอนแรกคุณก็เห็นผมตักผัดไทยไม่ใช่เหรอครับ ผมตักใส่จานแค่เล็กนิดเดียวเองใช่ไหมครับ คุณจำได้ไหม
ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย เปิดดูกล้องวงจรปิดก็ได้นะคะ คุณจะได้รู้ความจริงว่าเขาเนี่ยขโมยไปจริงหรือไม่
ก็ดีเหมือนกันค่ะ คุณคะ คุณคะ มีอะไรจะพูดไหม
เออ
งั้นฉันขอดูหน่อย
ไอ้คน
เฮ้ย มีผัดไทยที่ขโมยไปจริงๆด้วยอ่ะ
คุณครับ คือว่าผม ว่า
ฉันอุตส่าห์เปิดร้านผัดไทยบุฟเฟ่ต์เพื่อให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยได้กินเยอะๆ แต่คุณกลับมาขโมยแบบนี้เนี่ยนะ
คุณครับ ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจทำอ่ะ ที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะว่าจานมันเล็กไปครับ ผมก็เลยตักผัดไทยใส่ขวดน้ำเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเดินตักหลายรอบไงครับ
จะแถอะไรเนี่ยให้มันเนียนๆหน่อยนะคะ แค่ดูก็รู้ค่ะ ตักเยอะขนาดนี้ห่อกลับบ้านชัดๆ
ไม่ใช่นะครับคุณ ผมไม่มีวันห่อกลับบ้านแน่นอนครับ เพราะผมรู้ไงครับ ว่าสิ่งนั้นมันไม่ควรทำอ่ะ
จับได้ค่ะหนังคาเขายังจะแก้ตัวอีกเนาะหน้าด้านจริงเลย
โถ่เว้ยเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นเพราะแกนั่นแหละ ถ้าแกไม่เข้ามาจุนจ้าน ฉันก็ไม่ซวยแบบนี้หรอก
น้อย ปากดีนะอีหัวขโมย
ฉันไม่ได้ขโมย ฉันแค่ห่อกลับบ้านนิดเดียวเอง แล้วแกเป็นใคร เจ้าของร้านก็ไม่ใช่ จะมาแสทำไมอะฮะ
พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ ถ้าผู้หญิงคนนี้ปล่อยผ่านและไม่ทำแบบนี้ ฉันคงไม่รู้เลย ว่าคุณจะใช้วิธีนี้เพื่อขโมยผัดไทยของฉัน
คุณจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะนะ เพราะผมไม่สนใจหรอก
ทำผิดแต่ไม่มีวี่แววที่จะสำนึกเลย งั้นฉันคิดราคาราคาห่อละ50 บาท ดูจากผัดไทยที่คุณขโมยไปแล้วเนี่ย น่าจะได้4 ห่อ เป็นเงิน200 บาท
โหคุณ ถ้าคุณคิดราคาผมไม่ยอมจ่ายหรอกนะ ผมมากินบุฟเฟ่ต์ครับ ราคาบุฟเฟ่ต์แค่79 บาทเองทำไมผมต้องจ่าย200 บาทอ่ะ
ถ้าไม่จ่ายอย่าคิดนะคะว่าจะได้ออกจากร้าน กินไม่หมดก็ต้องทำตามกฎอยู่แล้วค่ะ จ่ายมา
ผมไม่จ่ายครับ อีกอย่าง ถ้าผมกินหมดตอนอยู่ในร้าน ผมก็ไม่ผิดกฎนะสิ อ๋อ ที่รีบเก็บค่าปรับแบบนี้ เพราะว่าจะโกงลูกค้าใช่ไหม
ฉันไม่ได้โกงค่ะแต่ฉันทำในสิ่งที่ควรทำต่างหาก แล้วคุณแน่ใจนะคะว่าคุณจะกินผัดไทยพวกนี้หมดตอนที่อยู่ในร้านอะ
กินหมดสิครับทำไมจะกินไม่หมดล่ะ พอใจคุณหรือยัง แหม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  ห่อกลับบ้านแค่นิดหน่อยเองทำเป็นขี้งกไปได้ หรือว่าร้านใกล้จะเจ๊งแล้วสินะเลยขูดรีดลูกค้าแบบเนี้ย
มันจะมากเกินไปแล้วนะฉันอุตส่าห์ให้โอกาสคุณแต่นี่เหรอคือสิ่งที่คุณตอบแทนฉัน ไม่สำนึกผิดไม่พอและยังกล้าพูดแบบนี้อีกอะ
ทำไมผมต้องสำนึกด้วยครับ ก็ในเมื่อผมแค่อยากกินผัดไทยเยอะๆไง ผมผิดตรงไหน
ได้ อยากกินผัดไทยเยอะๆใช่ไหม คุณคะ วานจับผู้ชายคนนี้ให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
เฮ้ย นี่ไอ้คุณจับผมได้ไงปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อย
อยากกินผัดไทยเยอะๆไม่ใช่เหรอกินให้หมดนะกินให้หมดทั้งร้านเลยกินให้ท้องแตกไปเลยดิฉันเอามาให้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวก่อนครับ ผมสำนึกผิดไปแล้ว ผมขอโทษนะครับปล่อยผมปล่อย อันนี้เอาเงินไปเลย ไม่โกงไม่กินมันละ ผู้หญิงอะไรวะโหดชะมัดเลยวันหลัง ฉันไม่กล้ามากินร้านนี้อีกละรีบไป
ลูกค้าแบบคุณเนี่ยฉันก็ไม่ต้อนรับหรอกนะแหมโกงได้ทุกรูปแบบเลยดูเป็นเยี่ยงได้นะแต่อย่าเอาเป็นอย่าง ขอบคุณมากนะคะค่ะ มีสิ่งจริงๆเลย